ค่ะเพื่อนๆเอ่อตอนนี้บนก็กำลังซื้ออาหารอยู่นะคะก็เอ่อแต่ว่าวันนี้บนก็อยากจะเคลียร์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่ยังคิดว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยเป็นพวกเดียวกับเอ่อท่านทักษิณหรือเปล่านะคะก็อันนี้บนก็ขอเคลียร์ไว้ให้เพื่อนๆเข้าใจไว้นะคะก็คือวัดพระธรรมกายเนี่ยขยายมาจากวัดปากน้ำนะคะเพราะว่าพื้นที่ที่วัดปากน้ำน่ะคับแคบลงค่ะแล้วเวลาคนไปนั่งสมาธิเนี่ยอย่างที่บ้านธรรมประสิทธิ์ก็เหมือนกันนะคะคือพื้นที่เนี่ยไม่สามารถที่จะรองรับจำนวนสาธุชนที่มาปฏิบัติธรรมนะคะก็เลยหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยท่านต้องการที่จะ หาพื้นที่ที่จะสร้างวัดแห่งใหม่นะคะที่จะมีบริเวณเยอะๆที่ให้ญาติโยมสามารถมาปฏิบัติธรรมได้เป็นจำนวนมากนะคะเพราะว่าที่วัดปากน้ำและที่บ้านธรรมประสิทธิ์ล้นแล้วอะค่ะก็เลยมาหาพื้นที่ก็ได้ที่วัดพระธรรมกายที่คลองสามปทุมธานีนะคะก็คุณยายจันเนี่ยท่านก็หาที่ในที่หาทุนในที่ซึ่งหมายความว่าท่านนั่งสมาธิหาทั้งที่หาทั้งทุนค่ะ ค่ะสาธุค่ะ